สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้พาพี่พาน้องไปแห่กฐินวัดป่าภูซางบ้านก้ำพี้ตำบลกกดู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยแห่มาแต่บันไดพญานาคค่อยๆลงไปบ่ทันพี่น้อง
โอ้ เบิดแล้วมาแต่บันไดพญานาคพี่น้องเพิ่นแห่มาแต่นี้ละค่อยมาทายบ่ทันเพิ่นเพิ่นลงบันไดมาก่อน <laughs> ไปลัดอยู่ข้างหน้าต่อบัดนี้นะ ตอนนี้ข้างบนกำลังฟ้อนรออยู่นะครับผมฟ้อนรอขบวนกฐินซึ่งกำลังจะแห่ขึ้นมาครับผม ตอนนี้ขบวนกฐินกำลังจะขึ้นภูมาแล้วอีกสักครู่ก็จะมาวนอ้อมพระใหญ่สามรอบด้วยกันนะครับผม ข้างถึงพี่กฟ้อนรอพี่น้องฟ้อนรอ ตอนนี้ขบวนกฐินกำลังจะมาถึงแล้วนะครับผม เอาฟ้อนต้อนรับกฐินด้วยกันครับฟ้อนต้อนรับกฐินด้วยกัน ตอนนี้ขบวนกฐิน เดินทางมาถึงวัดป่าภูซางแล้วนะครับผมอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เอาฟ้อนนำกันพี่น้องฟ้อนนำกันบุญบ้านเฮา ปาโต กาละพึกกระบอกกาละพึกบ้านนี้นะ โอ้ยมวนตะนายบุญกฐินวัดป่าภูซางวัดก้ำพี้ สุขอยู่เมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่เมืองคนฟังเพลงฟังลำแล้วก็ฟ้อนใส่กัน <laughs> ซิ่งสุดๆให้โลกหลุดไปเลย ซิ่งสุดๆให้สิ้นหลุดไปเลย มวนคักพี่น้องมวนคัก